มีเหตุเกิดขึ้นการปะทะในต่างประเทศ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่กระทบกับเมืองไทยนะครับ กระทบโดยเฉพาะน้องๆที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ล่าสุดนั้น สมช.ก็เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เตรียมดูแลคนไทยและนักศึกษาไทยในซูดานหลังเหตุปะทะ และก็ยังคงมีความรุนแรงต่อเนื่อง ขณะที่สอบต.ช่วยเหลือนะครับ พร้อมจะช่วยเหลือด้านการเทียบโอนหน่วยกิตหากเดินทางกลับมาเรียนต่อที่ประเทศไทยครับ นายชนะทันแสงพุ่มรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.พร้อมด้วยนายสมชายเกียรติพราดร ผู้อำนวยการกองบริหารยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.นะครับ พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมประชุมบูรณาการและประสานการปฏิบัติระหว่างหน่วยงานในการเตรียมความพร้อม การดูแลคนไทยและนักศึกษาไทยมุสลิมนะครับที่ไปศึกษาในสาธารณรัฐซูดานโดยมีพลเอกสุพจน์มาลานิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นประธานการประชุม และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ครับ
โดยในที่ประชุมกระทรวงการต่างประเทศได้รายงานสถานการณ์ที่ประเทศซูดานว่าขณะนี้ยังไม่มีความแน่นอน เนื่องจากการปะทะกันอย่างกระจัดกระจายและยังมีความเสี่ยงทั้งการอยู่ภายในที่พักอาศัยและการออกมาภายนอก อย่างไรก็ตามกระทรวงการต่างประเทศได้เสนอเส้นทางการอพยพสู่พื้นที่ปลอดภัยณสนามบินประเทศเพื่อนบ้านซูดานเช่นไคโรซาอุดิอาระเบียและฐานทัพสหรัฐโดยทางกระทรวงการต่างประเทศจะหารือเรื่องการอำนวยความสะดวกต่างๆกับประเทศที่เกี่ยวข้องรวมทั้งพันธมิตรประเทศที่มีความพร้อมในการอพยพด้วยค่ะ
นอกจากนี้ครับทางกองทัพอากาศได้เตรียมพร้อมในการจัดเตรียมเครื่องบินไว้แล้วและรอการพิจารณาเส้นทางที่แน่ชัดจากทางภาครัฐ ซึ่งจะร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศในการสนับสนุนการอพยพคนไทย การรับรองดูแลคนไทยเมื่อกลับถึงประเทศนะครับ โดยเฉพาะนักเรียนไทยมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ทางสบต.จะเป็นหน่วยงานหลักในการจัดหารถโดยสารรวมถึงการดูแลนักเรียนไทยให้สามารถเทียบโอนหน่วยกิตจากการศึกษามายังประเทศไทยได้นะครับ และก็ขณะนี้สอบต.ได้ตั้งศูนย์ประสานงานกลางโดยจะเน้นการสื่อสารกับกลุ่มครอบครัวเยาวชนที่ไปเรียนในซูดาน รวมถึงให้บริการสายด่วน หนึ่งแปดแปดศูนย์ รองรับประเด็นดังกล่าวด้วยครับ
ยังคงต่อเนื่องในเรื่องเดียวกันนะคะที่ซูดานค่ะทางด้านกองทัพอากาศก็พร้อมอพยพคนไทยในซูดานหลังเปิดความไม่สงบในพื้นที่สาธารณรัฐซูดานค่ะ